ลูกต่อต้านเวลาพ่อแม่พูดภาษาอังกฤษด้วยทำยังไงดี สวัสดีค่ะแม่อ้อนนะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดกันในหัวข้อเรื่องเวลาที่พ่อแม่นะคะพูดภาษาอังกฤษกับลูกแล้วลูกเกิดอาการต่อต้านนะ แบบว่าไม่เอาไม่พูดภาษาอังกฤษจะให้พูดไทยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบปิดหูปิดตาวิ่งหนีไปเลยก็มีนะคะ เราจะทำยังไงดีจะรับมือยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามหนึ่งนะคะ ที่แม่อ้อได้รับคำถามมาจากใน inbox เยอะเหมือนกันนะคะ ก็อันนี้ส่วนใหญ่ เท่าที่ได้คุยกับคุณแม่หลาย ๆ ท่านนะ จะอยู่ในช่วงลูกจะอยู่ในช่วงอายุที่ รู้เรื่องและพูดไทยได้เยอะแล้ว และส่วนใหญ่จะใช้ภาษาไทยก็คือใช้ภาษาไทยเป็นหลัก ในบ้านเลยนะคะ คือแทบไม่ได้พูดภาษาอังกฤษกับลูกเลย นะ แล้วลูกก็จะอยู่ในวัยช่วงแบบ 2 ขวบปลายๆ 3 ขวบขึ้นไปไปจนถึงแบบช่วงอนุบาล 3 อะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะ อันนี้ก็มีหลาย ๆ ท่านมาปรึกษาแม่อ้อก็เลยจะถามก่อนว่า สาเหตุ ปกติพูดกับน้องบ่อยไหมหรือว่าที่บ้านมีได้ใช้ภาษาอังกฤษบ้างนิดหน่อยหรือเปล่า หรือว่าน้องมีได้เรียนกับ คุณครูหรือไปเรียนพิเศษอะไรที่มีครูต่างชาติสอนหรือเปล่านะคะ ถ้าส่วนใหญ่ที่ได้คุยนะจะเป็นในแนวที่ไม่ได้ค่อยเจอฝรั่งด้วยนะคะ แล้วก็ที่บ้านจะพูดภาษาไทยล้วนเหมือนกับ แล้วก็ไม่ได้แทรกภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เล็กๆเนาะพอเหมือนจะเริ่มมาสอนตอนโตเนี่ย ทำให้น้องเกิดอาการต่อต้านได้ เพราะว่าน้องไม่เข้าใจแล้วน้องก็แบบเหมือนแบบ ไม่สนใจ เพราะว่า อาจจะรู้สึกโดนบังคับ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่สนุกก็เลยต่อต้านนะคะ ปิดหูปิดตาวิ่งหนีไปเลยอย่างนี้นะคะ ซึ่งอันนี้แม่อ้อก็ลองแนะนำวิธีแก้ให้คุณแม่หลาย ๆ ท่านนะ แล้วก็ได้ผลด้วยก็เลยอยากจะมาลองแนะนำ ในคลิปดูนะว่าลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะ เผื่อว่าจะได้ผลยังไงจะได้มาอัปเดตกันนะคะ ก็คือการที่เราเริ่มฝึกพูดในช่วงวัยที่น้องรู้เรื่องแล้วเนี่ย เช่นประมาณ 3 ขวบขึ้นไปเนี่ย ลอง พูดผ่านกิจกรรมที่น้องชอบนะคะ หรือตัว character การ์ตูน หรือว่าแบบถ้าบางบ้านได้ดูทีวีแล้วอะไรเงี้ย ถามคำถามเขาผ่าน character ที่เขาชอบนะคะ ในเรื่องที่เขาสนใจ เช่น เด็กผู้ชายบางคนชอบรถไฟมากแบบ Thomas Train หรือว่าอาจจะเป็นรถไฟทั่วไปอะไรเงี้ย ก็ชวนลูกคุย เรื่อง Thomas Train นะคะ เป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าสื่อต่างๆ สื่อการสอนต่างๆของ Thomas Train มันจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดถูกไหม หรือลูกผู้หญิงอาจจะชอบ Peppa Pig มากๆ ก็ถามคำถามลูกนะคะ เกี่ยวกับ Peppa Pig เป็นภาษาอังกฤษ หรือชวนลูกดูไปด้วยกันแล้วก็ถามคำถามเขาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ในเรื่องที่เขาชอบ หรือว่าถ้าบ้านไหนไม่ดูแล้วอ่านเป็นนิทานใช่ไหมก็คือดูว่าเขาชอบ character อะไรสัตว์ชนิดไหน อาจจะเป็นหุ่นยนต์เป็นแบบ ถ้าสัตว์เป็นกระต่ายเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราดูของที่ลูกสนใจลูกชอบนะคะ แล้วดึงเรื่องนั้นมาชวนลูกคุยก่อน ยังไม่ต้องพูดแบบ หลาย ๆ เรื่องยังไม่ต้องพูดเรื่องกิจวัตรอะไรก็ได้พูดจากสิ่งที่ลูกชอบเอาลูกเป็นหลักก่อนนะคะ อาจจะเป็นลูกชอบไปเล่น ball pool ใช่ไหมที่แบบไปฮาร์เบอร์แลนด์อะไรอย่างเงี้ยพาลูกไปแล้วก็ อาจจะตกลงกันว่าเดี๋ยววันนี้ถ้าเราไปเล่นที่ฮาร์เบอร์แลนด์เราจะพูดภาษาอังกฤษกันนะคะ คุณแม่ก็research แบบหาคำศัพท์เกี่ยวกับของเล่นต่างๆ เพื่อที่จะเอาไปฝึกพูดกับลูกก่อนนะคะ พูดในสิ่งที่เขาสนุก เพราะความสนุกถ้าเขารู้สึกสนุก อันนั้นคือสิ่งที่ดีสำหรับเด็ก และเด็กก็จะเกิดความสนใจแบบอยากรู้อยากคุยนะคะ จะไม่ต่อต้านเรานะ ถ้าเราไปแบบ เชิงบังคับ หรือว่าพูดในสิ่งที่เขาไม่ได้สนใจกิจวัตรอันนี้เขาอาจจะแบบไม่ได้ฟังมาตั้งแต่แรก ไม่เคยได้ยินมาตั้งแต่แรกแล้วไม่รู้เรื่องอ่ะแม่พูดอะไรอย่างเงี้ย แล้วไปพูดกับเขาบ่อยๆบ่อยๆ จะยิ่งทำให้ลูกต่อต้านมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มจากสิ่งที่ลูกชอบก่อน ลูกชอบอันไหนอันนั้นคือดีนะคะ ดึงพวกนี้มาคุยกับเขาก่อน ยังไงก็เอา ทิปส์นี้นะคะ ไปลองปรับใช้กันดูสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ เริ่มฝึกแล้วลูกอาจจะต่อต้านแล้วไม่รู้จะไปต่อยังไงนะ ลองเอาหัวข้อประมาณนี้นะคะ ไปพูดกับลูกดูนะ แล้วยังไงก็ได้ผลก็มาอัปเดตให้แม่อ้อฟังกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปหัวข้ออื่นๆนะคะ มาตอบคำถามคุณพ่อคุณแม่กันอีกนะคะ บ๊ายบาย